สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอน wall hop แบบง่ายๆนะครับ อย่างแรกนะครับ ให้เราอันนี้คือผมใช้แบบสูงสุดเลยนะครับ จะได้ง่ายๆ ให้เอาตัวมันแนบอย่างนี้ แล้วก็ใช้ปุ่มเดินเดินอย่างนี้ไว้เลย เสร็จแล้วกดกระโดดค้างไว้ แล้วก็ใช้นิ้วกลางกดกระโดดค้างไว้นะครับ แต่ว่า เดี๋ยว กดกระโดดค้างไว้ แต่ต้องมุมกล้องต้องประมาณนี้นะครับ แล้วกดกระโดดค้างไว้ ต้องให้มันแบบเป๊ะๆอ่ะมันต้องเป๊ะๆแล้วก็หามุมดีๆฮะพอได้มุมดีๆก็ทำอย่างนี้ได้เลย ต้องกดชิปล็อกแบบรัวๆเลยนะครับ รัวๆเลย เน้นนะว่าเขาว่ารัวๆ แต่ถ้าทำอย่างนี้ตามจะลายครับ ยากนิดหน่อย ยากนิดหน่อย ไม่นิดหรอกครับ ไม่นิดหรอก เออ เนี่ย ยากฮะ เนี่ย ยาก ผมทำไม่ได้ ทำได้แค่แบบปกติ หรือแบบอย่างนี้ก็ได้ครับ กดกระโดดค้างไว้เสร็จก็ปึ๊บ แต่ผมว่าแบบนี้ง่ายกว่า ถ้าอันนี้แค่มือในมือถือนะ อันนี้สอนแบบมือถือนะ ในคอมผมก็ทำ ในคอมจะทำได้เหมือนกัน แต่ว่า ต้องซูมออกเยอะๆเลยนะ ซูมออกเยอะๆนะคะ เน้น เน้นย้ำว่าต้องซูมออกเยอะๆ ให้เนื้อของขอบ เออ มันต้องเป็นอย่างนี้ ทีนี้ก็จะง่ายขึ้นละ เออ นี่ไง อุ้ยมันมีคนดัน อืม มาเลย นี่แหละครับ สุดยอดการโมฮอป มา สุดยอดกับโมฮอป
อืม
<laughs> สุดยอดไหม
อืม
ไวสุดอะอุ้ย สูง สูง สูงสุดแล้ว อ้า ตก โอ้โห ไปได้แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองอะเมื่อกี้
อืม
ยากนะครับ บอกไว้ก่อน ใคร ใครทำได้ที่ผมเอิมขอบอกเลยว่า เอาไปเลยซุปเปอร์โหด